สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจออีกแล้วนะคะ หน่วยหนูน้อยปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 นะคะ
ค่ะวันนี้ครูออนและครูโสนะคะจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการดูแลและการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ค่ะซึ่งครูโสย้ำบ่อยๆเลยใช่ไหมคะครูออนว่าเราต้อง
ล้างมือค่ะ
ล้างมือให้บ่อยๆนะคะแล้วก็ให้ครูออนย้ำให้ดูซิว่าการล้างมือ7ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวครูออนจะมาทบทวนให้เด็กๆดูอีกทีนึงค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างมือ7ขั้นตอน ขั้นตอนที่1เอาฝ่ามือมาถูกัน ขั้นตอนที่2เอาฝ่ามือถูหลังมือ ขั้นตอนที่3เอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่4หลังมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่5ถูนิ้วหัวแม่มือรอบๆฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่6เอาปลายนิ้วมือถูฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่7ถูรอบๆข้อมือนะคะ อันนี้คือการล้างมือ7ขั้นตอนนะคะ
ซึ่งประโยชน์ของการล้างมือเนี่ยมีอะไรบ้างคุณครูจะสาธิตให้เด็กดูนะคะสมมติว่าในนี้เป็นกระมังสำหรับมีน้ำสำหรับไปล้างมือนะคะครูโสเนี่ยมีแป้งนะคะนี่คือแป้งฝุ่นเดี๋ยวครูโสจะเทแป้งฝุ่นลงไปในกระมังนะคะ เทไปเยอะเลย นะคะแป้งฝุ่นอยู่ในกระมังแล้วนะคะ แล้วเวลาเราล้างมือเนี่ยเราใช้สบู่นะคะเราก็กด สบู่มา ถูมืออย่างนี้นะคะแล้วเราจะลงไปล้างในกระมังซึ่งเป็นน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะเด็กๆจะเห็นว่าแป้งเนี่ยมันจะไม่มาเกาะมือคุณครูนะคะมันจะลอยตัวไปเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับว่าเชื้อโรคเนี่ย มันจะไม่มาเกาะฟองสบู่นะคะมันจะลอยไปเกาะกันเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นการที่เราล้างมือแล้วฟอกสบู่เนี่ยจะเป็นผลที่ดีเลยทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่เกาะที่มือเราก็ทำให้เชื้อโรคไม่แพร่ระบาดได้นะคะ นอกจากการที่เราล้างมือบ่อยๆแล้วการดูแลและการป้องกัน ตนเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะครูโสมีอะไรมาให้ดูด้วยค่ะ
แมส
เด็กๆต้องรู้จักนะคะมันคือหน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าแมสนะคะก็จะมีหลายสีเลยนี่สีดำ นะคะ
สี
อันนี้สีฟ้าไหนครูออนลองแกะให้ดูที่ใส่ยังไงคะครูออนใส่เป็นหรือเปล่า
ฟ้า เป็นค่ะ
ครูออนบอกครูออนใส่เป็นด้วยครูออนใส่ให้เด็กดูหน่อยค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ข้างบนจะเป็นไงครูออน
ข้างบนมันจะเป็นแข็งๆอย่างนี้นะคะ
เป็นแข็งๆแล้วเราก็จับตรงสันจมูกครูออนมีดั้งไหม
มีค่ะ
ดัง นะคะก็ใส่อย่างนี้นะคะเด็กๆนะคะแล้วเวลาเราจะทิ้งนะคะครูออน
เราก็ถอดออกใส่ถุงพลาสติก
ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็
แล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะค่ะ
ค่ะถังขยะอันตรายนะคะเพราะว่ามันก็จะมีเชื้อโรคแล้วเราก็ไม่เอามาใช้ต่อนะคะ แล้วก็นอกจากหน้ากากนี้ก็จะมีหน้ากากผ้าด้วยนะคะ หน้ากากผ้าก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยอันนี้ของเด็กน้อยนะคะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นหน้ากากเหมือนกันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มีหลายแบบเลยตอนนี้ตามท้องตลาดมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เด็กจะใส่เป็นสายคล้องแมสด้วยก็ได้นะคะจะได้สะดวกสบายแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย
เจลค่ะเจลล้างมือ
ค่ะเจลแอลกอฮอล์นะคะเจลแอลกอฮอล์ อันนี้เป็นแบบสเปรย์ค่ะเป็นแบบสเปรย์ฉีดได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เริ่มขายดิบขายดีเลยมีน้ำกระชายให้ดื่มด้วยทำดื่มเองที่บ้านก็ได้นะคะยับยั้งเชื้อโควิดนะคะ อันนี้ก็มีแบบขายด้วยนะ เด็กๆอย่าลืมนะคะล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยแล้วไม่ออกจากบ้านไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะอย่าพยายามขยี้ตาขยี้จมูกอมเอานิ้วเข้าไปในปากไม่ทำนะคะเด็กๆเราก็ต้องช่วยกันป้องกันโรคโควิด -19 นะคะ
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย